วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบสาม และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอูเหวย ในหัวข้อ คนเราจะมีความสุขต้องไม่โลภเด็ดขาด เมื่อบ้านเมืองเสื่อมโทรม ไร่นารกร้าง พระคลังว่างเปล่า กลับใส่เสื้อผ้าหรู คาดกระบี่ กินดื่มเลิศรส ทรัพย์สินมีเหลือเฟือ คนเราจะมีความสุขต้องไม่โลภเด็ดขาด ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ยี่สิบเก้า กล่าวว่า อริยบุคคลต้องละทิ้งความสุดโต่ง ละทิ้งความฟุ่มเฟือยและความหลงระเริง อริยบุคคลต้องขจัดพฤติกรรมที่เกินพอดี มากเกินไปและสุดโต่งออกให้หมด จึงจะเดินบนทางสายใหญ่ได้ สำหรับพวกเราแล้ว ต้องเดินบนวิถีที่ถูกต้อง จึงจะมีอิสระเสรีและสมบูรณ์ ในทางกลับกัน หากมีพฤติกรรมอย่างโจร ซึ่งมิใช่เต๋า ท่านเหลาจือได้จำแนกพฤติกรรมออกเป็นเจ็ดประเภทหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง บ้านเมืองเสื่อมโทรม หมายถึง หากจิตใจผู้คนไร้เต๋า จะปล่อยความโลภ โกรธ หลง ซึ่งเป็นมลพิษสู่ภายนอกอย่างต่อเนื่อง สภาวะของชีวิตคือภาพสะท้อนของจิตภายใน หากความคิดไม่บริสุทธิ์ พฤติกรรมก็ยากจะสูงส่งได้ สอง ไร่นารกร้าง คือผลต่อเนื่องจากบ้านเมืองเสื่อมโทรม หมายถึง กิจการงานที่ถูกต้องถูกทิ้งร้าง จิตใจสับสน ไม่รู้ว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไร สาม พระคลังว่างเปล่า เป็นผลที่เกิดจากไร่นารกร้าง หมายถึง เมื่อการเก็บเกี่ยวผลผลิตตามฤดูกาลได้สมบูรณ์ดี พระคลังจึงจะเต็มเปี่ยม หากไร่นารกร้าง พระคลังย่อมว่างเปล่า หากคนเราไม่คิดการไกล เฉพาะหน้าย่อมต้องมีความกังวล หากไม่อาจมีแผนงานที่รอบด้านได้ มัวแต่บริโภคไม่ทำการผลิต เสบียงเก่าที่สั่งสมมาย่อมต้องหมดเกลี้ยง สี่ กลับใส่เสื้อผ้าหรู สอดรับกับประโยคที่ว่า บ้านเมืองเสื่อมโทรม หมายถึงไม่ใส่ใจประโยชน์การใช้สอยที่เป็นจริง แต่กลับนิยมการตกแต่งสวยงามหรูหรา เสื้อผ้าอาภรณ์มีลวดลายวิจิตร สีสันสวยงาม ห้า คาดกระบี่ หมายถึง ไม่ให้ความสำคัญต่อเต้าเต๋อ ชอบใช้กำลัง ไม่ใช้คุณธรรมให้คนยอมรับ แต่ใช้อำนาจข่มเหง หก กินดื่มเลิศรส สอดรับกับประโยคที่ว่า ไร่นารกร้าง หมายถึงการกินดื่มอย่างเต็มที่ ใช้ชีวิตอย่างมัวเมา แม้แต่อาหารป่าอาหารทะเล อันเลิศรส ยังกินจนจุกและเบื่อ เจ็ด ทรัพย์สินมีเหลือเฟือ สอดรับกับประโยคที่ว่าพระคลังว่างเปล่า เพชรนิลจินดา เงินทอง และเสื้อผ้าอาภรณ์ คือทรัพย์สิน เก็บสะสมไว้มากจนมีเหลือเฟือ ทรัพย์สินมีเหลือเฟือ หมายถึงหลงลืมภารกิจแห่งชีวิตของตนไปนานแล้ว แต่กลับถลำสู่การบำรุงเลี้ยงชีวิตจนกินดีอยู่ดี และลุ่มหลงกับชีวิตที่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ปรากฏการณ์ทั้งเจ็ดนี้เป็นการใช้ประวัติศาสตร์เป็นกระจกเงา ให้เราเห็นผลได้เสียได้อย่างชัดเจน เราทุกคนล้วนเป็นเจ้าเมืองแห่งทั่วหล้าของตน เราควรบริหารชีวิตอย่างไร เพื่อทำแบบฝึกหัดชีวิตของการอยู่ดีและไปดีให้สำเร็จ เราต้องเป็นคนหาคำตอบด้วยตนเอง คนเราจะยอมรับข้อสรุปที่ตนอนุมานไว้ได้ง่ายที่สุด เมื่อยอมรับแล้วจึงทำได้ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวหว่อ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก